สวัสดี วันอังคารที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีคาราบาวครับถ่ายทอดสดทาง โมโน ยี่สิบเก้า ซิตี้พบนิวคาสเซิล ซิตี้น่าจะมี เอาตัวจริงลงนะคะ ดลูมา โจจี้ ดลูมาผู้รักษาประตู ฟิลโฟเดนซ้าย โรดิขวา ฮาเลนหน้าเป้า วันนี้ซิตี้ชนะแบบผืดจับนะคะ สองประตูต่อหนึ่งในเวลา เก้าสิบ นาที คู่ที่สองค่ะ พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหกถ่ายทอดสด ตีสาม ดอร์ทมุนด์เสือเหลืองพบ เบเมน ดอร์ทมุนด์น่าจะมีบรันชานนะคะ ดอร์ทมุนด์ชนะ เช่นกันค่ะ ชนะหนึ่งลูก ไม่ลงสกอร์เพราะว่าไม่ ไม่คาดเดายากนะสองทีมนี้ แต่ว่า ดอร์ทมุนด์เสือเหลืองมี มีความเก่งเป็นต่ออยู่นะคะ ชนะอยู่ประมาณสองลูกหรือหนึ่งลูกเนี่ยค่ะ สกอร์ห่างไม่เกินสองลูก ขอบคุณที่ตามรับชมรับฟังนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ถ้าใจแน่โปรดกดติดตามและกด กระดิ่งแชร์แจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยนะคะเกี่ยวกับ ฟุตบอลที่ฉัน เดาในสไตล์ รู้ไม่มากแต่อยากจะเดานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ